ป่าพรุควนเคร็ง มีพื้นที่อยู่ในภาคใต้ของประเทศไทย มีเนื้อที่ประมาณ สี่แสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ไร่ มีพื้นที่ครอบคลุม สาม จังหวัด ได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง และจังหวัดสงขลา จำแนกตามสถานภาพการอนุรักษ์ได้ดังนี้ ป่าสงวนแห่งชาติจำนวน หก แห่ง เขตห้ามล่าสัตว์ป่าจำนวน สอง แห่ง คือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย และเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบ่อล้อ พื้นที่ปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม และโครงการจัดการป่าเสม็ดแบบครบวงจร อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยมูลนิธิชัยพัฒนา และเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบ่อล้อ สำหรับป่าพรุควนเคร็ง ในจังหวัดนครศรีธรรมราช มีพื้นที่ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเอ็ด ไร่ มีอาณาเขตครอบคลุมพื้นที่ ห้า อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอร่อนพิบูลย์ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเชียรใหญ่ อำเภอหัวไทร และอำเภอชะอวด จำแนกตามสถานภาพการอนุรักษ์ได้ดังนี้ พื้นที่ป่าอนุรักษ์ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ประกอบด้วย เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบ่อล้อ เป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ ห้า นครศรีธรรมราช มีสถานีควบคุมไฟป่าพรุควนเคร็ง เป็นหน่วยงานสนับสนุนด้านการควบคุมไฟป่า และเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดพัทลุง จังหวัดสงขลา และจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ หก สงขลา มีสถานีควบคุมไฟป่าทะเลน้อย เป็นหน่วยงานสนับสนุนด้านการควบคุมไฟป่า เฉพาะที่อยู่ในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมเนื้อที่รับผิดชอบของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ ห้า นครศรีธรรมราช ประมาณ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ไร่ เขตป่าสงวนแห่งชาติ อยู่ในความรับผิดชอบของกรมป่าไม้ โดยสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สิบสอง นครศรีธรรมราช เนื้อที่ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด ไร่ พื้นที่ปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม เนื้อที่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ โครงการจัดการป่าเสม็ดแบบครบวงจร อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ โดยเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าแห่งแรกของประเทศไทย ประกาศตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พศสองพันห้าร้อยสาม เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสิบแปด และต่อมาประกาศเพิ่มพื้นที่อีกสองครั้ง คือปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีเนื้อที่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ไร่ เนื่องด้วยเป็นการประกาศพื้นที่ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พศสองพันห้าร้อยสาม ซึ่งในสมัยนั้นเน้นความสำคัญในการคุ้มครองสัตว์ป่าเป็นหลัก จึงกำหนดพื้นที่ตามลักษณะขอบเขตการปกครอง สภาพพื้นที่จึงประกอบด้วยพื้นที่ป่า หน่วยงานราชการ บ้านเรือน วัด โรงเรียน และพื้นที่ทำการเกษตร สำหรับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบ่อล้อ ประกาศตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีเนื้อที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ไร่ กำหนดพื้นที่ตามป่าสงวนแห่งชาติ ซึ่งมีสภาพเป็นป่าที่กันออกจากการประกาศเขตปฏิรูปที่ดิน ช่วงปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึงปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ส่งผลให้สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ป่า โดยมีชุมชนและพื้นที่ทำการเกษตรอยู่โดยรอบแนวเขต ปัจจุบันลักษณะของสภาพพื้นที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบ่อล้อ จึงมีความแตกต่างจากเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย ในแง่ความเป็นชุมชน และลักษณะการใช้ประโยชน์ที่ดิน ไฟป่าในพื้นที่ป่าพรุควนเคร็ง จะเริ่มขึ้นประมาณเดือนมีนาคม จนถึงเดือนกันยายน หรือช่วงฤดูร้อนของทุกปี ซึ่งจะสัมพันธ์กับฤดูกาล ปรากฏการณ์ธรรมชาติ ปริมาณน้ำฝนในพื้นที่ และกิจกรรมของมนุษย์ หากระดับน้ำในพื้นที่ป่าพรุยิ่งต่ำกว่าระดับผิวดินมากเท่าไหร่ ความเสี่ยงที่จะเกิดไฟป่าที่รุนแรงก็จะมากขึ้นเท่านั้น ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาพบว่า ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีปริมาณฝนรวมทั้งปีของประเทศไทยน้อยกว่าค่าปกติ แม้ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยตอนบนมีปริมาณฝนต่ำกว่าค่าปกติ แต่ในพื้นที่ภาคใต้มีฝนเป็นระยะๆตั้งแต่ต้นปี เกิดปรากฏการณ์ลานีญากำลังปานกลางมาตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคม ส่งผลให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีปริมาณฝนรวมสูงกว่าค่าปกติเป็นส่วนใหญ่ ในเดือนพฤษภาคมถึงเดือนธันวาคม เกิดฮอตสปอตจำนวน สิบห้า จุด พื้นที่ถูกไฟไหม้ เจ็ด ครั้ง จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่ ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีปริมาณฝนรวมทั้งปีของประเทศไทยสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และสูงกว่าค่าปกติ ซึ่งคงสถานะปรากฏการณ์ลานีญาต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และคงสถานะปรากฏการณ์ลานีญาตลอดช่วงครึ่งหลังของปี ส่งผลให้ในฤดูร้อนปีนี้ ประเทศไทยมีฝนและพายุฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในเดือนเมษายน พื้นที่ส่วนใหญ่มีปริมาณฝนมากกว่าปกติทุกภาค เกิดฮอตสปอตจำนวน หนึ่ง จุด พื้นที่ถูกไฟไหม้ หนึ่ง ครั้ง จำนวน ยี่สิบเก้า ไร่ ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีปริมาณฝนรวมทั้งปีของประเทศไทยสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสูงกว่าค่าปกติ ยังคงสถานะปรากฏการณ์ลานีญาต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฤดูร้อนปีนี้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกเป็นระยะระยะเกือบตลอดช่วงฤดู พื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนตกเป็นระยะระยะ และมีฝนตกเพิ่มขึ้นในช่วงปลายปี ในปีนี้ไม่เกิดไฟป่าในพื้นที่ ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้บริเวณประเทศไทยมีฝนน้อย พื้นที่ส่วนใหญ่มีปริมาณฝนรวมตลอดปีต่ำกว่าค่าปกติ เกิดปรากฏการณ์เอลนีโญกำลังแรง ตั้งแต่ช่วงครึ่งปีแรก ต่อเนื่องไปจนถึงกลางปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลให้พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทย มีปริมาณฝนรวมตลอดปีต่ำกว่าค่าปกติ โดยเฉพาะในช่วงระหว่างเดือนมีนาคม ถึงเดือนสิงหาคม พื้นที่บริเวณภาคใต้มีปริมาณฝนรวมต่ำกว่าค่าปกติ และยังส่งผลให้ประเทศไทยมีอุณหภูมิเฉลี่ย อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย และอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยสูงกว่าค่าปกติชัดเจนเกือบตลอดทั้งปี เกิดฮอตสปอตจำนวน แปดสิบสอง จุด พื้นที่ถูกไฟไหม้ ยี่สิบแปด ครั้ง จำนวน หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบหก ไร่ ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปริมาณฝนรวมทั้งปีมากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมากกว่าค่าปกติ ปรากฏการณ์สภาวะเอลนีโญกำลังแรงต่อเนื่องมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเข้าสู่กำลังอ่อนในช่วงเดือนเมษายน หลังจากนั้นเปลี่ยนเข้าสู่สภาวะเป็นกลางในช่วงกลางปี และเปลี่ยนเข้าสู่สภาวะลานิญาในช่วงปลายปี ส่งผลให้บริเวณประเทศไทยมีฝนน้อยในช่วงต้นปี หลังจากนั้นปริมาณและการกระจายของฝนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในช่วงเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนกันยายน สำหรับภาคใต้พบว่าหลายพื้นที่เกิดอุทกภัยรุนแรง ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ถึงช่วงกลางเดือนธันวาคม เกิดฮอตสปอตจำนวน ห้า จุด ในจำนวนนี้เกิดจากการบริหารจัดการเชื้อเพลิงด้วยการชิงเผาจำนวน สอง จุด พื้นที่ถูกไฟไหม้ ห้าสิบ ครั้ง จำนวนประมาณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไร่ ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันปรากฏการณ์เอนโซอยู่ในสภาวะลานิญา กรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายว่าปรากฏการณ์เอนโซที่อยู่ในสภาวะลานิญาจะต่อเนื่องช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นมีแนวโน้มเปลี่ยนเข้าสู่สภาวะปกติในช่วงเดือนมีนาคม ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมา ยังไม่เกิดฮอตสปอต พื้นที่ป่าถูกไฟไหม้หนึ่งครั้ง จำนวน หนึ่งจุดแปดเจ็ด ไร่ มาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าในพื้นที่ป่าพรุ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มาตรการชะลอกักเก็บน้ำ โดยหน่วยงานควบคุมไฟป่า การรักษาระดับน้ำในพื้นที่ป่าพรุ ด้วยการสร้าง ซ่อมแซมฝายชะลอน้ำ หรือทำนบน้ำ เพื่อปิดกั้นจุดช่องทางน้ำ ชะลอน้ำที่จะไหลออกจากพื้นที่ป่าพรุ จำนวน เก้าสิบสาม จุด มีการดำเนินการตรวจวัดระดับน้ำ และปริมาณเชื้อเพลิงเป็นประจำในทุกเดือน และตรวจวัดทุกวันในช่วงฤดูแล้ง มาตรการกักเก็บน้ำ โดยสำนักงานชลประทานที่ สิบห้า นครศรีธรรมราช โดยการปิดประตูระบายน้ำอุทกวิภาสประสิทธิ์ และประตูระบายน้ำชะอวดแพรกเมือง มาตรการรักษาระดับน้ำ โดยการสูบน้ำเข้าป่าพรุ โดยจะขอรับการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำ จากสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ แปด จำนวน สิบสาม เครื่อง และจากสำนักงานชลประทานที่ สิบห้า จำนวน สิบสาม เครื่อง ทั้งนี้ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ ห้า นครศรีธรรมราช ร่วมกับสำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหกตรัง ในการดำเนินการเจาะบาดาล วางระบบกระจายน้ำสร้างความชุ่มชื้นให้ป่าพรุ โดยดำเนินการในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบ่อล้อ สอง จุด และในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าบ้านกุมแป ป่าบ้านในลุ่ม และป่าพรุควนเคร็ง หนึ่ง จุด ประสานเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ในพื้นที่จำนวน สามสิบเจ็ด เครือข่าย จากชุมชนที่ได้รับผลกระทบโดยรอบพื้นที่ โดยกรมอุทยานแห่งชาติสนับสนุนงบประมาณให้เครือข่ายละ ห้าหมื่น บาท เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาไฟป่า การเฝ้าระวัง การแจ้งข่าว และการดับไฟป่า มีการจัดตั้งจุดเฝ้าระวังไฟป่าจำนวน สามสิบเจ็ด จุด ครอบคลุมในพื้นที่และโดยรอบ รวมถึงการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่แบบเคาะประตูบ้าน มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่พื้นที่ป่าอนุรักษ์ และเจ้าหน้าที่หน่วยงานควบคุมไฟป่า ออกตรวจลาดตระเวนภาคพื้นดินเพื่อตรวจหาไฟ และป้องกันการกระทำผิดอื่นๆ มีการสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งจากหน่วยงานส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ตามสถานการณ์ความรุนแรงต่างๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับการจัดสรรงบประมาณในการจัดตั้งจุดเฝ้าระวังโดยราษฎร ในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย จังหวัดนครศรีธรรมราช สิบห้า จุดควบคู่กับการใช้หอตรวจหาไฟป่า สาม หอ และอากาศยานไร้คนขับ ซึ่งสามารถตรวจพบกลุ่มควันได้จากระยะไกล และสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินเข้าดับไฟได้อย่างทันท่วงที และติดตามจากจุดค่าความร้อนฮอตสปอตทุกวันอย่างต่อเนื่อง เมื่อเกิดสถานการณ์ไฟป่า จะดำเนินการตามแผนระดมพลดับไฟป่า แบ่งเป็น สาม ระดับตามความรุนแรงของสถานการณ์ระดับต่างๆ คือสถานการณ์ควบคุมได้ สถานการณ์รุนแรง และสถานการณ์วิกฤต หน่วยงานรับผิดชอบหลักในสังกัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช หนึ่ง ส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ ห้า สอง เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบ่อล้อ สาม เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ หก สี่ สถานีควบคุมไฟป่าพรุควนเคร็ง ห้า สถานีควบคุมไฟป่าทะเลน้อย รวมมีอัตรากำลังในการปฏิบัติหน้าที่ทั้งสิ้น เก้าสิบเอ็ด คน หน่วยงานสนับสนุนได้แก่ ศูนย์ปฏิบัติการไฟป่านครศรีธรรมราช สถานีควบคุมไฟป่าในสังกัดอีกจำนวน สี่ สถานี หน่วยงานภาคสนามในสังกัดสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ ห้า ศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าเสือไฟ และสำนักงานสนับสนุนป้องกันและปราบปรามที่ สี่ ภาคใต้ ในสังกัดสำนักป้องกันปราบปรามและควบคุมไฟป่า ศูนย์ปฏิบัติการบินภาคใต้นครศรีธรรมราช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช อสอส ในท้องที่ สามสิบเจ็ด เครือข่าย และหน่วยงานอื่นๆในจังหวัดนครศรีธรรมราช สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ ห้า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อป้องกันควบคุมไฟป่า โดยการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนในพื้นที่ ทั้งนี้เพื่อรักษาผืนป่าพรุควนเคร็ง ให้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ ที่มีฐานทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ อันมีคุณค่าทางระบบนิเวศนานับประการ และวิถีชีวิตชุมชนตราบนานเท่านาน